สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนล นะคะ สูตรนี้มาจริงๆนะทุกคน เพราะว่ามันมีหนึ่งสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามเนาะมันซนได้เด่นสอง มันได้ได้สองเนี่ยตัวเด่น แต่มันมาล่างเนาะ ทีนี้มันเป็นสูตรบนนะดันมาล่าง เลขออก บนออก สามสามหก โหเลขเนาะ สามสาม หก ล่างออกหนึ่งสองหนึ่ง สูตรนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่าง สูตรเนี่ยเห็นไหมบางสูตรมันก็ อย่างที่ผ่านมาเห็นไหมเนี่ย นี่สี่มาล่างห้ามาบน นี่ก็หกมาบนมาทั้งบนทั้งล่าง ว่าสูตรนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ นี่งวดที่ผ่านมาเข้าสามบนอันนี้งวดนี้มามาล่างงวดนี้ งวดนี้มาล่าง เลขออก สามสามหกแต่ไม่มาบนแต่มาล่างงวดนี้ เข้าตัวนี้เนาะ สี่กับห้าไม่มา เข้าเข้าล่างงวดนี้ ไม่มาบนแต่มาล่าง เพราะว่ามันสามสูตรซนได้สองตัวเดียว เดี๋ยวงวดนี้มาดูว่าจะได้ตัวไหน มาดูกันนะงวดนี้จะได้ตัวไหน เอาสูตรหนึ่งก่อนเนาะ สูตรสูตรนี้ก็ ตำแหน่งก็ตามที่แสงอรุณ ขีดไว้นี่นะตำแหน่งเอาตามนี้เลยเนาะ บวกกันได้เท่าไหร่ก็บวกเจ็ดบวกสามเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขก็หลักแสนคูณแปด สามแปดยี่สิบสี่ ก็เอาสี่ ลงมาเลย ก็หก คูณสามสามหกสิบแปด ก็คือแปดเจ็ด ก็เจ็ดอันนี้ก็สองคูณสองสองสองสี่ ก็สี่ลงมา นี่ก็หนึ่งหนึ่งคูณสอง หนึ่งสองหนึ่งสองสอง เอาหนึ่งลงมาหนึ่งก็สองลงมา แล้วก็หก นี่บวกเจ็ด เจ็ดนี่คือบวกเจ็ดคงที่นะ บวกเจ็ดคงที่ สี่บวกแปดได้สิบสองเอาเฉพาะเลขท้ายเนาะสองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหกได้สอง สองบวกเจ็ดได้เก้าอ่ะตัวแรกเก้า เก้าแล้วก็บวกไปอีกสามแต้ม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สูตรนี้ได้เก้ากับสอง สูตรนี้ได้เก้ากับสอง สูตรที่สอง สูตรที่สอง สูตรที่สองนี่ก็หก ก็เอาหกลงมาเลย สักหกลงมาตั้ง เจ็ดคูณสาม เจ็ดนี่คูณสามนะ คูณสามนะ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ก็คือหนึ่ง สามคูณสอง สองสามหก หนึ่ง สี่ บวกสี่ เท่ากับ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่ได้สอง สอง ก็นับไปสี่เนาะ สอง เอาทบทวนใหม่นะทุกคน หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่ได้สอง สองแล้วก็นับไปหนึ่งแต้ม ก็จะเป็นสาม นับไปอีกหนึ่งแต้ม ก็จะเป็นสี่ สูตรที่สองก็จะมี สอง สาม สี่ อ่ะ ซนกันตัวแรกก็คือสองแล้วนะเนาะ นี่สองสูตรนี้ซนกันเลขสองแล้วนะ มาสูตรที่สาม สูตรที่สามนี่ก็ซักสามลงมา หก โอ้ย หก ซักสามลงมาแล้วก็หก แล้วก็สามคูณสอง สองสามหกอีก หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่ง สามบวกหกได้เก้า เก้าบวก หกได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ตัวแรกก็คือแปดนะ ได้ ได้แปด แปดก็บวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่ง ได้เก้า เก้าบวกห้า เก้าบวกห้าได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก อ้าวเอาแล้วทุกคน อันนี้มันไม่โซนเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่สามนี่ไม่โซนนะ แต่สูตรที่สามนี่มี มีแปดเก้าสี่ห้าหก สูตรที่สองมีสองสามสี่ สูตรที่หนึ่งมีเก้ากับสอง สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองโซนที่สอง สูตรที่สาม กับ สูตรที่สองกับสูตรที่สามโซนที่สี่ โซนที่สี่นะ ทีนี้สูตรหนึ่งกับสูตรสามโซนที่เก้าเอาเอาแล้วตัวเลขไม่เหมือนกันนะทุกคน มันจะมี สองเนาะ สองนี่ก็โซนสองสูตร สี่โซนสี่เออโซนสอง เก้าโซนสอง อ่า งวดนี้ไม่เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดที่ผ่านมานั้นมีโซนสองตัวเดียวเนาะสามสูตรแต่สูตรนี้ไม่โซน สองมีแค่สูตรหนึ่งกับสูตรสอง สี่มีแค่สูตรสองกับสูตรสาม เก้ามีสูตรหนึ่งกับสูตรสาม เอาแล้วตัวเลข มันต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งผิดแน่ถ้าตัวเลขไม่ตรงกันแบบนี้เนาะ สองสี่เก้า ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะสูตรนี้ เนาะงวดที่ผ่านมา สถิติให้ดู นี่นะ งวดนี้ได้หกเจ็ดแปดก็มาหก หลักร้อย มาล่างหลักสิบ ต่อมาสี่มาล่างห้ามาบน ต่อมา งวดนี้มาบนไม่มาล่าง งวดนี้ก็มาบน งวดนี้มาล่าง งวดที่ที่ผ่านมานี่มาล่างเนาะสองนี่มาล่าง แล้วแสงอรุณมักสองจับใส่เลขใดก็เอาแต่สอง แต่ว่าเขา เลขหนึ่งเขาไม่ได้ไปจับใส่เนาะ ก็เลยได้สี่สองห้าออกหนึ่งสองหนึ่งล่างแต่บนไม่มางวดที่ผ่านมานี้เนาะ อ่างวดนี้ พอได้แบบนี้แสงอรุณก็จะมาลงใส่เล่มนี้แหละไว้ทุกคน ก็จะมาลงใส่เล่มนี้เนาะสูตรหนึ่ง ก็ จะได้ เก้า แล้วก็สอง สูตรสอง สูตรสองก็จะได้สองสามสี่ อ่ะปากกา สองสาม สี่ สูตรสามก็จะได้ แปดเก้าสี่ห้าหก แปด เก้า สี่ ห้า หก สามสูตรรวมกันเนาะ ตัวแรกก็จะเป็นสอง ตัวที่สองก็จะเป็นสี่ ตัวที่สามก็จะเป็นเก้า งวดนี้จะมาไหม จะมาล่างหรือจะมาบนงวดนี้มารอลุ้นกันเนาะ สูตรนี้มารอลุ้นกัน ระหว่างสามตัวนี้จะไปต่อไหมจะเดินต่อไหม ระหว่างสองสี่เก้า ก็ลองเอาไปพิจารณานะคะตัวเลขทุกตัวก็ลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ตามสูตรเด้อค่ะสูตรเทสมาได้แบบนี้แสงอรุณก็ลงให้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ถูกคิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางจ้า มักกะจัดคัดกะพลาดเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่หนึ่ง เดือนแปดละเด้อเริ่มต้นเดือนใหม่แล้ววันนี้ หกเจ็ด สามตัวนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าจะมาล่างหรือจะมาบนจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ ก็มารอลุ้นกันเด้อค่ะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม เอาไปพิจารณาเด้อค่ะเด้อแสงอรุณก็ลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ